สวัสดีครับก็วันนี้เช่นเคยนะมาพบกันในตอนส่วนของ การใช้งานโปรแกรม Zoom Meeting หรือว่าแอปพลิเคชัน Zoom นะฮะ โดย Zoom เนี่ยปัจจุบันเป็นโปรแกรมสำหรับใช้ในการ สอนออนไลน์ หรือว่าใช้ในการประชุมออนไลน์ วันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำในมิติของการใช้ Zoom สำหรับผู้สอนและผู้จัดการ ลองมาดูว่าวิธีการใช้งานเนี่ยใช้อย่างไรนะการติดตั้ง นะด้วยวิธีไหนบ้าง รวมทั้งความสามารถของโปรแกรม Zoom เนี่ยมีอะไรบ้างนะในการทำงานนะ ปัจจุบันเนี่ยภาครัฐเนี่ย มีนโยบายให้ หน่วยงานนะทุกหน่วยงาน หรือแม้แต่ถ้าภาคภาคเอกชนเองเนี่ยให้พนักงานทำงานอยู่ที่บ้านหรือว่า work from home ดังนั้นมิติในการวางแผนการทำงานต่างๆเนี่ยมีความจำเป็นนะต้องเรียนรู้ เครื่องไม้เครื่องมือในการที่เราจะทำงานออนไลน์ทำอย่างไรให้สามารถทำงานได้อย่าง เต็มประสิทธิภาพ และก็งานไม่ คืองานที่ทำไปแล้วเนี่ยมีความสามารถสูงเหมือนเสมือนกับการทำงานที่ทำงานของตนเองหลังจากภาพที่ผมให้ดูเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ผมเซตระบบขึ้นมาก็มีทั้งส่วนของ คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะฮะแล้วก็ส่วนของเครื่องเก็บข้อมูลนะเครื่องพิมพ์ต่างๆนี่สำหรับพร้อมสำหรับการการทำงานที่บ้าน ดังนั้น ในส่วนของโปรแกรม Zoom เองเนี่ยจาก สถิตินะโดย Gartner เนี่ยเป็นหน่วยงานที่ทำสถิติเกี่ยวกับระบบ เกี่ยวเรื่องของระบบ Meeting Solution หรือว่า เครื่องไม้เครื่องมือที่ใช้ในการประชุมออนไลน์มีอะไรบ้าง นะ ในส่วนของ Leader หรือว่าระบบที่ เป็นผู้นำในตลาดตอนนี้ก็มีส่วนของ Microsoft Teams Cisco WebEx Zoom และก็ LogMeIn Zoom ก็อยู่แถวหน้านะนับนับว่าเป็น Zoom ที่แถวหน้า ปัจจุบันเนี่ยหน่วยงาน ภาครัฐ บุคลากร ทางสถาบันการศึกษา ภาคเอกชนก็ได้หันมาใช้แอปพลิเคชันตัวนี้ค่อนข้างเยอะมากนะฮะ เราเห็นว่ามีเว็บช่วยสอนในบ้านเราเนี่ยค่อนข้างเยอะแยะมากมาย ดังนั้นในการเรียนรู้ Zoom เองเองก็ไม่ได้ยากมากเกินไปนะ เดี๋ยวเรามาดูว่าส่วนของ Zoom มันคืออะไรนะ Zoom เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันในการประชุมทางไกลแบบออนไลน์ หรือเรียกว่า Remote Conferencing Service นะ ไม่ว่าจะเป็น ในรูปแบบของ Video Conference OnlineMeeting ในการประชุมออนไลน์การแชท แล้วก็การทำ Mobile Collaboration นะ การประชุมนะ การจัดการงานต่างๆ แบบบูรณาการโดยผ่านทาง อุปกรณ์ไร้สายนะทั้งสมาร์ทโฟน ทั้งส่วนของข้อมูลต่างๆ สามารถทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตัว Zoom เองเนี่ยพัฒนาขึ้นในปี สองพั พันสิบเอ็ด โดยอีริกยวนนะเป็นทีมวิศวกรของ Cisco นะเป็นหนึ่งในทีมพัฒนาหรือผู้ก่อตั้ง WebEx นะเป็นระบบประชุมออนไลน์ชื่อดังของค่าย Cisco ที่ได้รับความนิยมอันดับต้นๆของโลกนะ ซึ่งอีริกยวนเนี่ยเกิดที่มณฑลชางตงในประเทศจีนนะจบปริญญาตรีและโทที่มหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชานตงเป็นผู้มีความเชี่ยวชาญทางด้านวิทยาการคอมพิวเตอร์เป็นอย่างมากนะฮะและเป็น team lead ในส่วนของทีมพัฒนานะส่วนของ WebEx นะหลังจากนั้นเขาก็ได้มาจัดตั้งบริษัท Zoom ขึ้นมา แล้วก็ปัจจุบันแอปพลิเคชัน Zoom เนี่ยได้รับความนิยมถล่มทลายทั่วโลกนะฮะแล้วก็มีความสามารถที่ค่อนข้างสูงนะฮะ โดยความสามารถของ Zoom เองเนี่ยสามารถที่จะทำงานร่วม กับแอปพลิเคชันอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นของ Microsoft Teams ของ Microsoft นะ ตัว Slack Google Calendar นะ Microsoft Calendar นะ Outlook Calendar ต่างๆ ในการทำงาน ทำงานร่วมกับ Drive นะตัว Git นะ และก็ ผลิตภัณฑ์ค่ายอื่นๆ ตัว Zoom สามารถที่ผูกข้อมูลตัวระบบเข้าด้วยกันได้นะฮะซึ่งนี้เป็นความสามารถทำให้ตัว tool เองตัว Zoom เองก็ได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ อันนี้เป็นตัวอย่างของหน้าการใช้งาน Zoom เราเห็นว่ารูปด้านบนเนี่ยจะเป็นผู้ที่สนทนานะเยอะแยะมากมายนะเข้า conference พร้อมกัน แล้วก็ด้านล่างจะเป็นเมนูที่เราจะใช้งาน ซึ่งเป็นเมนูที่จากที่ผมทดสอบใช้งานเป็น ระบบที่ค่อนข้างใช้งานได้ง่ายนะฮะในการเรียนรู้เราไม่จำเป็นต้องเก่ง ไอ ที เก่งเทคโนโลยีมากมายก็สามารถใช้งาน tool ตัวนี้ได้อย่างง่ายดาย นะ tool สามารถที่จะใช้งานทั้งบน พี ซี นะบนคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กแท็บเล็ตหรือว่าสมาร์ทโฟนได้ทุกแพลตฟอร์มนะในการทำงานอันนี้คือตัวอย่างของ Zoom จากที่ผมทดสอบระบบตัวนี้นะก็ใช้งานง่ายนะ เด็กนักเรียนนักศึกษาหรือว่าผู้ใช้งานสามารถเข้าใช้งานได้อย่างง่ายดายนะจากการทดสอบต่างๆนะฮะสามารถที่จะส่งข้อความแชทที่มุมขวาเป็นรายคนหรือว่ารายกลุ่มได้ สามารถเปิดปิดกล้องของ ผู้สนทนาได้ปิดซาวได้นะในการทำงาน นะอันนี้คือการลงความเห็นสามารถโพสต์รูปต่างๆเข้าไปได้นะครับ รวมทั้งสามารถที่เปลี่ยนฉากหลังนะก็ตัวสกรีนเดสก์ท็อปตัวนี้สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นรูปธรรมชาติหรือเราหารูปส่วนของ ภาพ background ขึ้นมาเอง เป็นความสามารถก็ว่าเป็นสกรีนนะตัวสกรีนส่วนของการตัดต่อเราสามารถที่จะเปลี่ยนรูปจากที่รูปที่ background ของเราเนี่ยที่รกอยู่ด้านหลังสามารถเปลี่ยนให้เป็นรูปใหม่ที่มีตัวเราเนี่ยอยู่ด้านบนได้ อันนี้คือเป็นความสามารถพิเศษที่หลาย ๆ ท่านชื่นชอบนะในการใช้งานโดยเฉพาะคนที่เป็นวิทยากรเป็นครูอาจารย์เนี่ยจะชอบความสามารถตัวนี้นะฮะแล้วสามารถที่จะ share screen คือแชร์หน้าจอของ ของผู้ควบคุมเนี่ยหรือว่าผู้สอนหรือว่าผู้จัดการเนี่ยไปยัง ลูกน้องไปยังไปยังนักเรียนในการใช้งานต่างๆได้เป็นกลุ่มเป็นรายคนนะรวมทั้งจัดกลุ่มการเรียนการสอนได้อันนี้คือส่วนของรายละเอียดของ Zoom ปัจจุบันหน่วยงานที่ใช้ Zoom เนี่ยมีหลายหน่วยงานนึกองค์กรขนาดใหญ่ทั้งนั้นเลยเราจะไม่ว่าจะเป็นเว็บ Viva นะ เว็บ Uber Delta Trend Micro และเว็บอื่นๆนะก็ ต่างก็ใช้ตัว แอปพลิเคชันตัวนี้กันเยอะแยะมากมายลิงก์ด้านล่างเนี่ยท่านสามารถเข้าไปดูที่เว็บ Zoom นะได้นะว่าหน่วยงานไหนบ้างที่ใช้ Zoom ตัวนี้ ทีนี้เรามาดูความสามารถของโปรแกรม Zoom กันมันทำอะไรได้บ้างในส่วนของข้อมูลนะ ส่วนแรกนะตัว Zoom เองเนี่ยสามารถที่จะ share screen นั่นคือแชร์หน้าจอเดสก์ท็อปของของเราเนี่ยแหละไปยังผู้เรียนได้ไปยังพนักงานได้นะกรณีคุยด้วยกัน นะสามารถที่จะ มีไวท์บอร์ดมาเราสอนออนไลน์ปกติท่านจะจดข้อมูลต่างๆพอไวท์บอร์ดหมดหนึ่งหน้าท่านก็ต้องลบทิ้งไป Zoom ก็เหมือนกันเราสามารถที่จะแสดงไวท์บอร์ดแล้วก็เขียนข้อมูลต่างๆได้สามารถบันทึกไวท์บอร์ดตัวนั้นได้ด้วยอันนี้คือข้อดีของ Zoom เอง สามารถสร้างห้องประชุมแบบแยกได้นะแบบแยกหรือแบบกลุ่มอันนี้เหมาะสำหรับบริษัทเอกชนที่ต้องการประชุมเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นแผนกหรือว่าหน่วยงานภาครัฐที่ต้องการจัด จัดประชุมหรือสัมมนาวิชาการที่แยกแยกโซนของผู้เข้าสัมมนาอันนี้สามารถทำได้นะครับรวมทั้งสามารถ record การประชุมการสอนต่างๆได้นะส่วนของการ record เนี่ยสามารถปกติค่า default เนี่ย Zoom สามารถ record ได้ประมาณ สี่สิบ นาทีถ้ามากกว่านั้นท่านก็ต้องจ่ายค่าบริการนะครับแต่เราสามารถบันทึกเป็นช่วงๆได้ในส่วนของการทำงาน รวมทั้งสามารถพูดคุยสนทนาออนไลน์ก็เรียกว่าแชทนะฮะสามารถส่งไฟล์ต่างๆไปยังผู้เรียนนะหรือพนักงานได้ จากโดยสามารถดึงไฟล์จากเครื่องของท่านเองเนี่ยนะผ่านทาง My Computer หรือว่าไปเชื่อมการแชร์ไฟล์จาก Google Drive OneDrive หรือว่าตัว Cloud Storage อื่นๆเข้าไปได้นะแล้วก็เปลี่ยน Virtual Desktop นะหรือว่า Virtual Background พื้นหลังเป็นภาพที่เราต้องการได้ ใช้ bandwidth ที่น้อยนะเมื่อเทียบกับ แพลตฟอร์มค่ายอื่นๆรวมทั้งตัว Zoom เองสามารถกำหนด Calendar ไปเชื่อมกับ Google Calendar เชื่อมกับ Outlook Calendar นั่นหมายถึงท่านสามารถวางแผนการประชุมออนไลน์ล่วงหน้าได้นะหรือว่าการทำงานออนไลน์ล่วงหน้าได้เป็นวันนะเป็นชั่วโมงได้อัตโนมัติ ด้วยส่วนของ Zoom เองถ้าพูดในมิติของผู้สอนนะด้านบนคือผู้สอนด้านล่างคือส่วนของผู้เรียนสามารถที่จะควบคุมต่างๆได้ถ้ามิติของผู้จัดการหรือหัวหน้างานเนี่ยก็สามารถคุมลูกน้องเป็นรายกลุ่มรายคนรายแผนกได้อันนี้คือความสามารถของ แอปพลิเคชัน Zoom ทีนี้วิธีการเข้าใช้งาน Zoom ทำอย่างไรล่ะ การเข้าใช้งานแอปพลิเคชัน Zoom สามารถทำได้ง่ายๆ นะโดยการเข้ากลุ่มของพนักงานหรือนักเรียนเนี่ยโดยใช้ Zoom ไอ ดี ที่เป็น Meeting ไอ ดี เนี่ยอันนี้ผู้สอนหรือว่าหัวหน้างานเนี่ยส่งลิงก์ตัวนี้ไปยัง พนักงานหรือไปยังผู้เรียนผ่านทางช่องทาง ไลน์ หรือว่าช่องทางอื่นๆได้ส่งเป็นลิงก์ ยู อาร์ แอล ก็ได้นะส่งเป็น ไอ ดี ก็ได้นะผู้เรียนก็สามารถเข้ามาใช้งานโดยใช้ Join Meeting ได้ วิธีที่สอง นะกรณีที่ท่านเข้าไปในห้องประชุมห้องสัมมนาแล้วเนี่ยหรือห้องสอนแล้วท่านสามารถ invite ผู้เรียนเข้ามาโดยแบบ real time โดยตรงได้ นะถ้าเราต้องการวางแผนล่วงหน้าท่านก็ใช้ Join Meeting ไอ ดี ได้แต่ถ้าเข้าไปในห้องแล้วก็สามารถที่จะ invite มาในระยะภายหลังได้นะสามารถควบคุมข้อมูลต่างๆนี่คือสองวิธีนะ ทีนี้การสมัครเข้าใช้งานเนี่ยมีทางเลือกให้ท่านสามทาง ก็คือท่านก็ใช้อีเมลของบริษัทหรือของหน่วยงานท่านระบุลงไปเลยหรือจะเป็นอีเมลฟรีก็ได้นะฮะ รวมทั้งสามารถล็อกอินอย่างง่ายดายโดยใช้ Gmail ก็ได้นะกรณีท่านมี Gmail อยู่แล้วหรือใช้ Facebook Login ก็สามารถล็อกอินได้ท่านก็ไม่ต้องสมัครสมาชิกท่านก็ใช้ Account ของ Gmail หรือ Facebook Login เข้าไปใช้งานได้ทันที นะวิธีการใช้งานเนี่ยปกติการใช้งานครั้งแรก Zoom จะให้ดาวน์โหลดนะดาวน์โหลดเข้ามาไว้ในเครื่องถ้าเป็น พี ซี ก็เราก็ ดาวน์โหลดที่หน้าเว็บลิงก์ตัวนี้นะ zoom dot us นะ slash download ก็สามารถดาวน์โหลดตัว Zoom Client for Meeting ได้ดาวน์โหลดครั้งเดียวก็ใช้งานได้ตลอด ถ้าท่านที่ใช้บนสมาร์ทโฟนนะก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้ iOS ก็ไปดาวน์โหลดบน App Store ถ้าใช้ Android ก็ดาวน์โหลดบน Google Play ก็ในมือถือของท่านท่านก็ search คำว่า Zoom นะก็สามารถที่จะใช้งานได้หรือแม้กระทั่งเราติดตั้งเป็น extension add-on บนเว็บเบราว์เซอร์ทั้ง Google Chrome หรือ Firefox ก็สามารถติดเป็น add-on และสามารถที่จะประชุมผ่านเว็บเบราว์เซอร์ได้เช่นเดียวกันอันนี้คือทางเลือกในการที่เราจะติดตั้งและใช้งาน นี้ส่วนหลังจากที่เราเข้าระบบไปแล้วเนี่ยมันจะมีเมนู Personal นะ Profile นี่ใช้ในการ ปรับ นะปรับข้อมูลส่วนตัวทั้งชื่อนามสกุลรายละเอียดรูปภาพตัวแทนท่านนะนี่คือสิ่งที่เราปรับถ้าเป็นเมนู Meeting Meeting ตัวนี้แหละเป็นหัวใจสำคัญที่ใช้ในการประชุมใช้ในการสอนออนไลน์เรากดแล้วตั้งชื่อว่าเราจะประชุมเรื่องอะไรแล้วก็ดึงผู้ พอหลังจากที่ตั้งท่านตั้งห้องประชุมแล้วท่านก็ให้ระบบจะสร้าง ไอ ดี ขึ้นมาท่านก็ส่ง ไอ ดี ไปยังผู้เข้าประชุมเพื่อเข้าประชุมตามระยะตามช่วงเวลาที่ท่านกำหนดนะ ในเว็บหน้าตอนนี้ใช้ในกรณีประชุมออนไลน์หรือว่าสัมมนาออนไลน์นะ Recording ใช้ในกรณีที่ท่านต้องการที่จะ Record นะ ปกติสามารถที่จะ Record ได้ สอง วิธีคือ Record คลิปวิดีโอในรูปแบบของ Cloud Recording ก็คือ Record เก็บไว้บน Cloud เลยของ Zoom เอง รวมทั้งในโปรแกรม Zoom ถ้าเราติดบน พี ซี เนี่ยสามารถที่จะ Record เป็น Local Record ได้ คือเก็บคลิปที่ท่านบันทึกไว้ในไว้ในเครื่อง พี ซี ท่านเพื่อมาดูย้อนหลังได้ ส่วนของเมนู Setting ท่านก็มาปรับรายละเอียดอื่นๆ นี่คือหน้าจอหลังที่ท่านเข้ามาใช้งานครั้งแรก อันนี้คือเป็นที่ผ่านมาเนี่ยผมจะแนะนำส่วนของภาพรวมของ Zoom ที่ใช้ในการ Meeting นะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าแนวคิดหรือว่าหลักการตัวนี้คงเป็นประโยชน์สำหรับผู้สอนผู้ที่ต้องการใช้งานแอปพลิเคชันตัวนี้ รวมทั้งผู้จัดการที่ต้องการที่จะวางแผนในการประชุมออนไลน์นะในการที่จะดูการทำงานต่างๆของพนักงาน เช่นเดียวกันนะการใช้งาน Zoom ตัวเดียวอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ทุกอย่างในการวางแผนต่างๆและอาจจะต้องใช้ tool อื่นๆ ในการที่จะประกอบอาจจะใช้ Word ใช้ Excel ใช้ PowerPoint หรือแอปพลิเคชันอื่นๆ ที่ท่านใช้อยู่ในหน่วยงานอยู่แล้ว ดังนั้นถ้าอาจจะใช้เทคโนโลยีอื่นๆ เข้ามาได้ Zoom เป็น tool ตัวหนึ่งที่ช่วยในเรื่องของการประชุมนะไม่ใช่ส่วนของงานภาระงานอื่นๆท่านก็ทำตามปกติ ใช้ในการประชุมใช้ในการสอนออนไลน์นะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงได้ความรู้นะเดี๋ยวตอนต่อไปเรามาดูส่วนของการเข้าใช้งาน และก็เทคนิคของต่างๆในการส่วนของโปรแกรม Zoom ว่าเราจะใช้งานและก็ภายในใช้งานง่ายขนาดไหน เดี๋ยวผมจะแนะนำตอนต่อไปวันนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ